สวัสดีครับเพื่อนๆมื้อนี้ก็ มีเมนู ลาบนะครับมา ให้เพื่อนๆชมนะครับมื้อนี้ เป็นลาบหมูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องปรุงนะครับเป็นหัวหอมซอยนะครับแล้วก็ มะนาวแล้วก็พริก ข้าวคั่ว ผงปรุงรสนะครับผงปรุงรส แล้วก็น้ำปลานะครับ นี่นะครับ ส่วน หมูที่เฮ็ดสุกแล้วนะครับผมก็จะเติม น้ำปลานะครับ น้ำปลาลงไปจักหน่อย เพื่อจะได้นัวๆนะครับเนาะ นี่ครับ เติมน้ำปลาเติม พริกพริกไปจักหน่อยนะครับบ่ต้องใส่หลาย เดี๋ยว ลูกๆกินบ่ได้อีก อันนี้จะเป็นข้าวคั่วนะครับ ข้าวคั่ว อ่าลงไปเลย โอ้หอมครับ หอมขนาดเลย น้ำปลาครับ เช้านี้ก็ ง่ายๆนะครับผมง่ายๆลาบหมูสุดท้ายก็จะเป็น มะนาวนะครับ มะนาว ลาบหมูแซ่บๆเลยครับ นี่ครับ เรียบร้อยนะครับลาบหมูเช้านี้ ครับ ฝาก เพื่อนๆนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่มาติดตาม และก็ให้กำลังใจเกษตรขุนกระบี่ นะครับเสมอมาก็ขอบคุณหลายๆนะครับ ก็คลิปนี้ก็สิมีประมาณนี้นะครับผม เป็น ลาบหมูง่ายๆครับ ขอบคุณครับที่ให้การรับชมครับผมขอบคุณครับ